พี่น้องสังเกตยังไงนะครับ เพื่อนๆก็จะจุ่มกันครับ นี่ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับ มือนี้กับมือคิดเอ็ดกิจกรรมครับพี่น้อง ได้มีเวลา ว่างๆน้ำกันครับ ได้มาเฮ็ดกิจกรรมย่างชมหาดเพื่อ น้องช้างของเรา ได้คลายเครียดได้ มีเพื่อนมาพ้อเพื่อนครับเฮ็ดกิจกรรมมื้อหนึงก็เฮ็ดให้ เปิดความสามัคคี สร้างกันอยู่นำกัน ก็ได้มีความรักความผูกพัน คนก็ได้เฮ็ดกิจกรรมนำกันก็สิฮักกันแพงกันครับพี่น้อง มีหยังก็ช่วยเหลือกันครับ นี่ก็ถือว่าชมบรรยากาศ แม่น้ำมูลครับเพิ่นเพิ่ง แต่งหาดทรายเรียบร้อยครับพี่น้องตอนนี้ นี่ครับแม่น้ำมูล แต่งหาดแต่งทรายครับ ครับนำทีมโดยพายประกายแก้วครับ ต่อไปกับพายแช่มงคลครับพายภูผา สีดอคุณเงินครับ พ่อพายของเราเดินออกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเขาไปดูใกล้ๆครับพี่น้อง ใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆครับ สวยงามครับสวยงามครับ
เอามันก็จังซี่แหละถึงไปปองหนึงได้อยู่ติ
สวยงามครับผมตอนนี้ผมย่างมาใกล้ พายประกายแก้วครับ นี่ครับ ชมภาพบรรยากาศข้างล่างครับ สวยครับ นี่ครับได้ภาพบรรยากาศสวยๆครับ หลายครับหลายเชือกครับมื้อนี้เพราะว่า คนสร้างเขาได้มีเวลาว่างพร้อมกันครับ คือเขานัดหมายครับอาทิตย์หนึ่งจะมีเทือสองเทือนี่ครับ สวัสดีจ้าน้องโบครับ ในกิจกรรมดีๆครับ นี่คำมื่นครับ น้องดาวครับฟังพี่ดาวครับ นี่ครับ ฟังขันเงินเขาครับพิทิศบุญหลายครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
ไปแล้วครับ
ปักหมุดได้สร้างงานขำเลย
นี่ก็ย่างไปเลยครับพี่น้อง ชมบรรยากาศหาดทรายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ใกล้ๆครับ ตอนนี้เขาก็ได้ ยืนเลี้ยงครับเพื่อที่เอาเก็บภาพสวยๆหรือว่า ไปเป็นไทยเป็นรูปเป็นเอกลักษณ์ครับ สัญลักษณ์ของหมู่บ้านช้างบ้านตลาดของเราครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมนะครับเด้อ นี่คือซุ้มสร้าง ท่าทรายของเราครับ เอฟ ซี เก่าก็อาจสิฮู้ เอฟ ซี ใหม่ก็ บ่ทันฮู้ครับนี่คือ นี่คือฉายาใหม่ครับท่าทรายซับโพเงินครับ คือว่าเมื่อก่อนเราก็อยู่ใต้สะพานเนาะ เป็นแก่งท่าทรายครับตอนนี้ เมื่อก่อนเราเป็นแก่ง ใต้สะพาน คล้ายๆว่าเด็กใต้สะพานครับเพราะว่า สถานที่ใต้สะพานของเรา ก็ได้น้ำท่วมครับ ก็เลยได้มาใหญ่ออกมาอยู่ ที่นี่ครับมีเสียใจดีครับ ของท่าทรายเพิ่นก็ให้สถานที่ เฮามา พักน้องช้างไปครับมาเลี้ยงน้องช้าง ไก่แม่น้ำมูลสวยๆครับ ก็เลยได้มา หม่องอยู่หม่องเซาเนี่ยครับบรรยากาศก็รอบๆเพิ่นก็ได้ ทำความสะอาด เพื่อที่มี กิจกรรมให้น้องช้างเฮาได้เฮ็ดครับได้คลายเครียดคลายนี่ครับ ตอนนี้น้องช้างของเฮาก็ได้ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ครับ นะครับก็มีเสียงหยังรบกวนแน่ก็คือเสียงเพิ่นได้พ้อกันมันมีความสุขครับพี่น้องบอกยังไงเพิ่นมีความสุขครับ ได้พ้อหมู่พ้อเพื่อนครับ อ่า ช้างเพิ่นดีใจครับมันพ้อเพื่อนบางเชือกเพิ่นก็จังแม่คำหมื่นของเฮาครับนี่ ดีใจครับ มาอยู่ใกล้เพื่อนครับพี่น้องนี่ อยู่ใกล้ผู้บ่าวครับ พายประกายแก้วครับ บ่ยอม เพื่อนๆอยู่น้ำหมู่บ่อยู่ครับ เพิ่นนี่สิเป็นเพื่อนฮักของพังพี่ดาวเด้อครับแม่คำหมื่นของเฮา แต่ว่าเพิ่นบ่ บ่อยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นฮักพายประกายแก้วครับ นี่ครับพังขันเงินนะครับ พังพี่ดาว แม่โบวี่น้องส้มน้ำหวาน ชีดอคุณเงินนะครับแล้วก็พายภูผา ชัยมงคลพายประกายแก้วนี่ครับ พังคำหมื่นของเราครับ ถ้าอยู่ใกล้แฟนใกล้ผู้บ่าวนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องสั่งบ่ต้องขี่หยังก็ได้ครับ อยู่ซื่อๆครับ นิ่งครับ นานๆทีจะมีครั้งครับเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มี ได้เข้ามาชม กิจกรรมดีๆของทีมงานช้าง วัฒนธรรมบ้านทลายของเรานะครับหรือ สุมท่าทรายทรัพย์เงินนะครับ นี่ครับ น่าฮักทุกเชือกครับพี่น้อง มีแต่เชือกสวยๆหล่อๆครับ คนทางนอกก็สิเป็น พังแม่มูลนะครับพี่น้องเพราะว่า เจ้าของเพิ่นติดธุระครับอยากให้อยากหน้าคือเก่าแหละครับ ไกลๆเพิ่นก็สิเป็นแม่ดอกคูณครับพี่น้องก็อาจสิ เห็นพ่อล่างๆครับไกลๆจักหน่อยครับมันอยู่ไกลแห้งเพราะว่า เจ้าของเพิ่นบ่ว่างเนาะครับ เลยได้หมู่เฮากันนี่ครับ แต่นัดหมายกันมื้อหลังๆก็สิครบหลายก็หลายหลายเชือกกว่านี้ครับเพราะว่า เฮาได้นัดหมายกันแล้วครับอันนี้ครับเพิ่งเริ่มต้นครั้งแรกครับ สำนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับได้เวลา ให้กันและกันให้เวลาอยู่กับช้างกับม้าเฮาครับ นี่ คือหาดทรายที่เฮาสิเฮ็ด เฮ็ดไอ้แหล่งท่องเที่ยวภายในอนาคตเพราะว่า ก็ได้ยินข่าวๆมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับว่า แต่เฮาก็บ่ได้มี คล้ายๆว่าแบบใดล่ะ บ่มีงบบ่มีหยังมาดอกครับพี่น้องแต่เฮาก็เฮ็ด ตามมีตามเกิดครับตามมีกำลังแรงใจของเฮา เฮามีกำลังทำใดเฮ็ดตามนั้นครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ เจ้าของที่เพิ่นก็ให้ปรับเพื่อ สิให้หมู่เฮามีหม้องอยู่หม้องเซาล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับมีส่ำใดหยุดเฮ็ดไปเรื่อยบ่มีก็หยุดครับ มียามใดก็เฮ็ด พี่น้องสังเกตยังไงนะครับ เพื่อนๆก็จะจุ่มกันครับ นี่ สองเฮา สองคนเฮาครับ สองหนุ่ม กับแฟนสาวสามสิบต้นๆเรียกว่าสามสิบยังแจ๋วครับ รูปหล่อแล้วครับตอนนี้เขาก็เริ่มแยกกันแล้วครับ เพื่อนๆยังบ่ทันแยกครับแต่ว่า พานพกายแก้วกับแม่คำหมื่น สิแยกอย่างเดียวเลยครับ อ่าก็ได้บ๊ายบายเทคบ๊ายบาย เอฟ ซี แล้วนะครับเนี่ย นั่น น่ารักครับน่ารักครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ดูครับแม่คำหมื่นของเราครับไม่สนใจกับเพื่อนนะครับ ห่วงผู้ชายอย่างเดียวครับ น่าฮักครับพี่น้องน่าฮักแห้ง เดี๋ยวผมก็สิ ไปเบิ่งคำหมื่นไกลๆครับเดี๋ยวเพิ่นก็จะได้ ได้เวลาแยกย้ายกันนะครับเพราะว่าเราเฮ็ดกิจกรรมมือเล็กมือละน้อยเพื่อจะให้น้องช้างเราได้คลายเครียด ได้มาพบปะ เพื่อนฝูงครับจะได้มี อารมณ์ดีๆ ช้างคือคนนะครับ นี่
มาคำมื่น
เรามาเบิ่งครับว่า ผมจะเอานี่ให้ป้ายประกาศแยกมันสิไปมัดเลยครับ รูปหล่อสวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีครับหน่อยเร็ว ครับหน่อยครับ สวัสดีครับดังๆหน่อยเร็ว เฮ้ ครับให้แก้วจำผมได้ครับพี่น้อง ครับฝากไปนำเด้อครับพี่น้อง ช่องพังคำหมื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ช่องพังคำหมื่นเพื่อที่ได้เห็นคลิปใหม่ๆพี่น้องรับชมครับ ขอบคุณครับ